ไสยถาปิภิกขเว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย แม้ฉันใด อุภโตมุขา มูโตรี ไถ่ที่มีปากสองข้าง หมายความว่า ในที่นี้นั้น พระบรมศาสดาของเรา พระองค์ทรงอุปมาเอาถุงหนัง ที่เรียกว่าไถ่นั้น ซึ่งคนโบราณเขาใช้สำหรับบรรจุเสบียงในการเดินทาง โดยใช้คาดไว้ที่เอวบ้าง หรือสะพายเฉียงบ่าบ้าง มีปากทั้งสองทาง เพื่อบรรจุเสบียง แล้วก็ผูกปากไว้ด้วยเชือกทั้งสองทาง เมื่อจะใช้ก็แก้เชือกนี้ออก ซึ่งพระองค์ให้ดูภายในกายของเรานี้ เหมือนกับการแก้เชือกปากไถ่ออก เพื่อดูของในไถ่นั้นว่า มันมีอะไรบ้าง ปูราณนา วิหิตัสสะ ธัญญัสสะ ซึ่งบรรจุไว้ด้วยธัญญาหารต่างๆจนเต็มถุง ไสยถีทัง ได้แก่สิ่งเหล่านี้ คือ สาลีนัง ข้าวสาลีบ้าง วิหีนัง ข้าวกวนบ้าง มุตตานัง ถั่วเขียวบ้าง มาสานัง ถั่วเหลืองบ้าง ติลานัง งาบ้าง ตันทุลานัง ข้าวสารบ้าง ตะเมนังจักขุมาปุริโสมุนจิตวาปัจเจเวกเขยะ บุรุษผู้มีตาที่ไม่บอด ได้แก่ปากไถ่นั้นออก แล้วดูด้วยตาทั้งสองข้างของเขา จักพึงเห็นธัญชาติต่างๆในถุงหนังนั้นแลว่า อิเม สาลี เหล่านี้คือข้าวสาลี อิเม วิหี เหล่านี้คือข้าวกวน อิเม มุตตา เหล่านี้คือถั่วเขียว อิเมมาสา เหล่านี้ คือถั่วเหลือง อิเม มาติลาเหล่านี้คืองา อิเมตันตุลา เหล่านี้คือข้าวสาร ติ ดังนี้แล หมายความว่าพระศาสดาของเรา พระองค์ทรงให้เราดูภายในกายอันเป็นที่รักของเรา เหมือนกับการแก้ปากถุงหนังนั้นออกดู ว่ามันมีอะไรอยู่ภายในนั้นบ้าง เอวะเมวะโขภิกขเว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ฉันใดก็ฉันนั้น ภิกษุ อิเมวะกายังอุทธังปาทะตลาอะโทเกสมัตตกา ตะจะปริยันตังปูรันนานัปปการัสสะอสุจิโน ปัจเจเวคติ เธอย่อมพิจารณากายของเรานี้แหละ เบื้องบน แต่พื้นเท้า ขึ้นไปถึงปลายผม เบื้องต่ำ แต่ปลายผมลงมาถึงปลายเท้า มีผิวหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดโดยรอบ ภายในนั้น ล้วนเต็มไปด้วยของไม่สะอาด อันมีประการต่างๆดังนี้ อัตถิอิมัสมิงกาเย กายของเรานี้มี เกสา ผม โลมา ขน นาขา เล็บ ทันตา ฟัน ตะโจ ผิวหนัง มังสัง เนื้อ นหารู เอ็น อัตถี กระดูก อัตถิมินชัง เยื่อในกระดูก วักกัง ม้าม หะทะยัง หัวใจ ยะกะนัง ตับ กิโลมะกัง พังผืด ปิหะกัง ไต บัพผาสัง ปอด อันตัง ลำไส้ใหญ่ อันตะกุนัง ลำไส้เล็ก อุทาริยัง อาหารใหม่ในกระเพาะ กรีสัง คืออาหารเก่าในลำไส้เล็ก ปิดตัง น้ำดี เสมหัง น้ำเสลด บุพโพ น้ำเหลือง โลหิตัง น้ำเลือด เสโท น้ำเหงื่อ เมโท น้ำมันข้น อสุ น้ำตา วสา น้ำมันเหลว เขโล น้ำลาย สิงคานิกา น้ำมูก ละสิกา น้ำมันไขข้อ มูดตัน น้ำมูด ติ ดังนี้ อิติอัจฉตังวากาเยกายานุปัสสีวิหารติ ดังนี้ภิกษุย่อมพิจารณาเห็นกายในกาย เป็นภายในบ้าง หมายความว่าเมื่อพระโยคะเจริญธรรมไปตามสัญญานี้แล้ว ย่อมเกิดญาณปัญญาเห็นว่า อวัยวะต่างๆที่ประกอบเป็นกายของเรานี้ ที่มีผิวหนังหุ้มห่อปกปิดของภายในไว้ เหมือนดังถุงหนัง จึงสร้างฉากให้เราเห็นว่า รูปนี้สวยงามน่ารักน่าชม ต่อเมื่อเราลอกหนังมันออกมาดูด้วยปัญญาญาณ เหมือนดังกับการแก้ปากถุงหนัง แล้วก็ดูของที่บรรจุไว้ภายใน เราก็จะพึงเห็นสภาพแท้จริงที่ซ่อนอยู่ ภายใต้ผิวหนังนั้นแล้ว เราก็จะได้ความรู้แจ้งในสิ่งที่เราหลงว่ามันสวยมันงามนั้น แท้จริงแล้ว มันก็เป็นของไม่สะอาดทั้งนั้น ในข้อนี้ พระโยคะ ควรจะพิจารณาให้รอบคอบถ้วนที ตั้งแต่หัวจรดปลายเท้า กลับไปกลับมาอยู่อย่างนั้น ให้เห็นไปตามหลักของพระไตรลักษณ์ ท่านก็จะเกิดญาณปัญญาเห็นไปตามสภาพของความเป็นจริงในธรรมชาติของกายเราทั้งหมด ว่าแท้จริงนั้นมันตั้งอยู่ในสภาพอย่างไร ใจของท่านก็จะคลายความหลงในตัวตนของเราไปเองตามปัญญา กิเลสตัณหาที่เกิดมาจากความยึดมั่นถือมั่นที่แผงฤทธิ์ออกไปเป็น ความโกรธ ความโลภ ความหลงก็จะบรรเทาเบาบางไปเอง พหิทธาวากาเยกายานุปัสสีวิหารติ ย่อมพิจารณาเห็นกายในกายเป็นภายนอกบ้าง หมายความว่าเมื่อพระโยคะเห็นแจ้งด้วยญาณปัญญาแล้วว่า กายอันเป็นตัวตนของเรา มันเป็นอย่างไร กายอันอื่นก็ย่อมเป็นเช่นนี้ อย่างเดียวกัน อัจฉตปหิทธาวา กาเยกายานุปัสสีวิหารติ ย่อมพิจารณาเห็นกายในกายเป็นทั้งภายในและภายนอกบ้าง หมายความว่าเมื่อพระโยคะเห็นแจ้งด้วยปัญญาว่า กายของตนเองนั้น แท้จริงมันเป็นอย่างไรแล้ว ก็ย่อมจะเห็นแจ้งถึงกายภายนอกทั้งมวล ที่มีอาการเกิดมาตั้งอยู่และดับไป ในโลกทั้งหลายด้วย เพราะว่ากายทั้งหลายภายนอกนั้นมันก็เกิดมาจากธรรมชาติที่เป็นอันเดียวกับของเราเช่นกัน ความต่างกันด้วยกายจึงไม่มี จะมีต่างกันไปก็แต่ผลของกรรมที่เป็นบุญและบาปเท่านั้นเอง สัตว์โลกจึงมีชาติชั้นวรรณะและวิถีชีวิตแตกต่างกันไปตามยถากรรม แต่สุดท้ายของทุกๆชีวิต ก็ล้วนที่จะต้องลงเอยเหมือนกันทั้งนั้น สมุทยธรรมานุปัสสีวา กาเยกายานุปัสสีวิหรติ ย่อมพิจารณาเห็นความธรรมดาของการเกิดขึ้นมาแห่งกายนี้บ้าง หมายความว่าเมื่อเห็นแจ้งธรรมชาติทั้งหลายของกายนี้แล้ว ที่อาศัยธาตุธรรมชาติมาปรุงแต่งเป็นเรือนกายนั้น เพราะมันมีเชื้อเป็นอาสวะหมักดองอยู่ในดวงจิต อันเกิดมาแต่ความไม่รู้แจ้งในธรรมชาติทั้งหลาย จึงหลงยึดมั่นถือมั่นว่านี่เป็นกายของเรา ว่านี่เป็นกายของเขา จึงมีการเกิดขึ้นมาเป็นธรรมดา วยธัมมานุปัสสีวากาเยกายานุปัสสีวิหารติ ย่อมพิจารณาเห็นความธรรมดาของการเสื่อมไปแห่งกายนี้บ้าง หมายความว่าเมื่อเห็นแจ้งในธรรมชาติทั้งหลาย ที่นำมาปรุงแต่งเป็นกายนั้น มันก็เป็นธรรมชาติที่มีความเป็นธรรมดาอยู่ว่า มันต้องมีความดับไปตามธรรมชาติของมัน จึงเห็นความเสื่อมไปแห่งกายทั้งหลายด้วย ว่ามันจะต้องมีความเสื่อมไปตามธรรมดาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย สมุทยวยธรรมานุปัสสีวากาเยกายานุปัสสีวิหารติ ย่อมพิจารณาเห็นความธรรมดา ทั้งการเกิดขึ้นมาและการเสื่อมไปแห่งกายนี้บ้าง หมายความว่า เมื่อเห็นแจ้งธรรมชาติทั้งหลาย ที่นำมาปรุงแต่งเป็นเรือนกายแล้ว กายนี้มันก็ต้องมีการเกิดมาและเสื่อมไปตามความเป็นจริงของธรรมชาติ ที่นำมาสร้างเป็นกายนี้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และถ้าเราไม่คลายความยึดมั่นถือมั่นไปให้ได้ เมื่อนั้นมันก็ต้องมีการเกิดมา ตั้งอยู่และดับไป ตามสถานะของธรรมชาติที่เราเอามาครอง ตามธรรมดา โดยไม่มีที่สิ้นสุด ย่อมมีความทุกข์เป็นเครื่องประดับชีวิตอยู่ตลอดไป ใจและจิตจึงเบื่อหน่ายในสรรพธาตุทั้งปวง ที่เป็นทั้งกายภายใน และภายนอก รูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ ที่เคยแสวงหามาปรุงแต่งเป็นธรรมารมณ์ต่างๆด้วยความเขลาเบาปัญญานั้น ก็จะหยุดการแสวงหา เพราะรู้แจ้งในธรรมชาติทั้งปวงว่า มันเป็นของปฏิกูล เมื่อเรามีใจไปผูกพันกับธรรมชาติเหล่านี้แล้ว กายของเรา ใจของเรา จิตของเรา ก็จะปล่อยสกปรกรกเรื้อรุงรังไปด้วย เช่นนี้ จึงหยุดการเพ้อฝันแสวงหา กายก็สงบ ใจก็สบาย จิตก็นิ่ง ไม่ไหวหวั่นไปกับธรรมชาติใดๆอีกแล้ว อันเป็นผลมาจากการเห็นคุณในสัมมาสมาธิ จึงเกิดปัญญาญาณตามมาด้วยการเจริญวิปัสสนาญาณดังนี้